สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของการบิณฑบาตของสามเณรรากแก้วศาสนทายาทค่ะ ณ ธรรมสถานวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ หัวหน้าเณรไปอยู่ที่ หัวหน้าเณรอยู่ข้างหน้า <laughs> จะทำ ค่ะ ยาวเลยค่ะ
พ่อตักเต็มเต็มช้อนดิ
สามเณรรากแก้วศาสนาทายาท บิณฑบาตวันแรกค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
เณรบิณฑบาตเสร็จสุดท้ายแล้วมานั่งนี้นะ นั่งคอยเอาบิณให้สุดท้ายเลย
สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ได้มาร่วมบิณฑบาตกับสามเณรรากแก้วศาสนาทายาท ณ ธรรมสถานวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ สาธุค่ะ สาธุในบุญและอาหารที่เราได้เตรียมให้สามเณรค่ะ มื้อแรกของการบรรพชา สาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะ กูดเราได้บิณฑบาตกับสามเณรค่ะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ อนุโมทามิเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ เนี่ย ลูกเณรกำลังพิจารณาภัตตาหารค่ะ มื้อเช้ามื้อแรกของการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน <coughs> และนี่น้องเฟิร์นค่ะ น้องเฟิร์นที่ เมื่อปีที่แล้วเขาได้บวช แล้ววันนี้ก็มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องเณรค่ะ